สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นันท์ Coach Master NLP ในศาสตร์ลายมือนะคะ ขอวิเคราะห์ลายมือของท่านผู้นี้ทางด้านซ้ายมือนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเห็นว่า เนินสุข อวบอิ่ม เนินจันทร์ก็ อวบอิ่มเต็ม เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความสุข นิ้วก้อย ยาวถึงข้อมือนิ้วนาง แปลว่าเป็นคนที่ มี กินมีใช้เหลือเฟือไม่อดนะคะ มาดูลักษณะของ เส้นชีวิตนะคะ อยู่ระหว่างนิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ มีลักษณะ ยาวนะคะยาวมาถึง ช่วงนี้ค่ะ จากนี้ มาถึงตรงเนินเนปจูนนะคะ ยาวลงมา แล้วก็มีเกาะตรงนี้ มีเกาะเส้นขวางตรงนี้ก็แสดงว่า มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยมันเป็นเกาะเริ่มต้นนะจากเส้นชีวิตเนี่ยแสดงว่าเด็กๆเนี่ย ถ้าไม่ขี้โรคก็เลี้ยงยาก หรือไม่ก็มีความลำบากในช่วงวัยเด็ก อย่างนี้นะคะ ปุ๊บ ลักษณะลายมือนะคะ แล้วก็มีเส้นแยกมาตรงนี้ก็ถือว่ามีหลักทรัพย์ มีสินทรัพย์ มีทรัพย์สมบัติ แล้วก็มีเส้นแนบในเส้น ชีวิตแนบลักษณะเป็นเส้นลักษณะนี้ก็คือเป็นคนที่มีโชคมีลาภนะคะ เส้นสมอง ติดกับเส้นชีวิตก็เป็นคนที่ ค่อนข้างจะเชื่อฟังคนอื่น มานี่ มาตรงนี้นะคะ สมองก็มีรอยแยกนะ มีรอยแยก มาลักษณะ เป็นรอยแยกก็ลักษณะเหมือนเส้น วาสนา นะเป็นรอยแยกตรงนี้ เส้น เป็นเส้นตรงนี้เกาะ ตรงเส้นชีวิตช่วงนี้ก็แสดงว่าต้องดูแลเรื่องสุขภาพนะคะมักจะสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง มีเส้นอุปถัมภ์ค่ะ เส้นวาสนาหรือเส้นการเงินเส้นพุทธจะรวมกันลักษณะอย่างนี้นะคะ เส้นพุทธ แต่ยังไม่ขึ้นยาว เส้นพุทธมาแค่นี้ แล้วก็เส้นการเงินค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเส้นวาสนา ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ ตรงที่เห็นกอแยกอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าตรีศูล เป็นอาวุธพระศิวะนะคะ บุคคลท่านนี้ก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีอาวุธพระศิวะ มีเงินทองไหลมาเทมามั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ ส่วนเส้นใจค่ะ ลักษณะนี้ เส้นใจมาหยุดตรงนี้ แล้วก็เส้น หลักทรัพย์ เส้นเสาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นตาข่ายตรงนี้ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เป็นคนที่ได้จับเงินหรือบริหารเงินนะคะ แล้วก็เป็นรอย ปักซ่อม ปักซ่อมเนี่ยก็ให้ท่านเอา แก้วไหวปากกว้างเนาะใส่เหรียญ2-3เหรียญวางไว้ที่หิ้งบูชานะหิ้งบูชาพระเงินทองก็จะไหลมาเทมานะคะ ลักษณะลายมือเส้นหลักทรัพย์เนี้ยเส้นเสาเนี้ยก็เป็นเกี่ยวกับ ธุรกิจเกี่ยวกับการเงิน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงธุรกิจดีขึ้น ในช่วง ตรงเนินอังคารในจะมีรูปสี่เหลี่ยม ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ดี แล้วก็มีเกราะป้องกันภัยคุ้มภัย เป็นคนที่ มีเงินเข้ามาหลายทางนะ จากเส้นการเงินเนี่ย มีแยกอย่างนี้แล้วก็มีแนบอยู่อย่างนี้ แสดงว่ามีเงินเข้ามาหลายทาง มีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็มี ลักษณะเป็นรูปลักษณะปลาตะเพียนเนาะ ก็ แสดงว่าเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะ เป็นคนที่ทำงานแล้วก็มีหลักทรัพย์ มันขึ้นเส้นวาสนาเส้นการเงินแล้วก็เส้นสุขภาพเนี่ย ขึ้นตรงที่ลาภนะคะ ตรงที่ลาภก็แสดงว่า ก็เป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อย กว่าที่จะได้เงินมา แต่ว่าเนินเต็มนะ เนินพุธอิ่ม เนินเสา แล้วก็เนินเสาค่อนข้างจะยุบหน่อย ก็แสดงว่าจะต้องทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะ กว่าจะได้เงินมานะคะ ด้านขวามือก็จะเห็นเส้นชีวิต แล้วก็มีเส้นแนบก็ถือว่ามีโชคมีลาภนะคะ มีโชคมีลาภ แล้วก็ ลักษณะ มานี่แล้วก็มีหลักทรัพย์นะครับเป็นคนที่มีหลักทรัพย์มีบุตรพึ่งได้ เส้นสร้อยข้อมือเห็นชัดเจน3เส้นก็แสดงว่าอายุยืนยาว นะคะแต่ว่าดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าเส้นเป็นเส้น ลูกโซ่เป็นเส้นโซ่นะเป็นเส้นโซ่เส้นเกาะ ส่วนสมอง มาตรงนี้ฮะเป็นคนที่ มีไหวพริบดีเฉลียวฉลาด เส้นใจค่ะ มาหยุดตรงเนี้ยเนิน เสาแล้วก็มีเส้นหลักทรัพย์ขึ้นไปนะคะ ชัดเจน แล้วก็เส้น หล่น เส้นใจมีเส้นต่อเชื่อมลงมาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ กล้ากลัวกลัวไม่มีความชัดเจนในบางเรื่องไม่กล้าตัดสินใจแต่ว่ามีเส้นที่มุ่งมั่นเพื่อประสบผลความสำเร็จนะคะแล้วก็มีสี่เหลี่ยม ที่เนินพฤหัสก็ถือว่าเป็นคนที่มีหลักทรัพย์มีที่ดิน เป็นของมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะและก็เส้นการเงิน ยาวแล้วก็มีเส้นโชคลาภนะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลมีสิทธิ์ถูกรางวัลนะคะ แล้วก็สังเกต เส้นพุทธ เส้นพุทธจะเป็น จะไม่ต่อกันเส้นพุทธนะคะจะเป็นริ้วอย่างเงี้ยไม่ต่อกัน ก็แสดงว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็ในอายุช่วงนี้อยู่ ปีเนี่ยจะอยู่ภพที่6ภพที่6ก็ประมาณอยู่แถวๆนี้นะคะ อยู่แถวเนินเนปจูน ก็เป็นภพที่ เป็นภพอริ ตรงกับอรินะมีเกณฑ์ที่จะย้ายบ้าน หรือมีปัญหาสุขภาพให้ไปเช็คนะไปเช็คสุขภาพด้วย อายุแล้วก็เดือนปีนี้นะตกภพที่9ภพที่9ก็ภพสุภะนะคะสุภะก็หมายถึงว่ามีสิทธิ์มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกล ส่วน อายุจร ตกที่ ภพที่10ภพที่10คือกรรมะคือหน้าที่การงานเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนที่ตัวเราตัดสินใจเพราะว่าปีนี้ตกกับภพที่9แล้วก็ ปีจรตกภพที่10กรรมะหน้าที่การงานการลงทุนคือการกระทำการงานของตัวเองนะคะแล้วก็ในลายมือก็มีกากบาทเนาะ กากบาท กากบาทตรงนี้ แสดงว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ ยามคับขันก็จะมีคนช่วยเหลือ มีคนหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้คุ้มกันแคล้วคลาดพยันตรายต่างๆ แล้วก็แสดงถึงว่าเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะฮะแล้วก็เส้นพุทธ การเจรจาดี การเจรจาก็มีสิทธิ์ประสบผลสำเร็จนะคะ มี ปลาตะเพียนเนาะ ตรงนี้ ก็เป็นคนที่ ขยันขันแข็งไม่อยู่นิ่ง ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่นิ่งนะคะ นิ้วก้อยก็ถึงเส้นนิ้วนางก็แปลว่าเป็นคนที่มีกินมีใช้ไม่ขาดสาย เนินเต็ม เนินสุข เนินสุขเต็ม เนินจันทร์เต็ม ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขในครอบครัวนะคะเป็นมีความสุขแล้วก็ลูกพึ่งได้ แล้วก็มีเส้นมันนี่ลาย มันนี่ลายที่ สามารถ ให้แบบไม่ขาด มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ เป็นคนนับว่าเป็นบุคคลที่มั่งคั่งร่ำรวย แต่ว่าต้องดูแลสุขภาพ ตัวเองด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสายตาเนาะ สายตาหรือสุขภาพเกี่ยวกับเรื่อง ในร่างกายของ เราเกี่ยวกับระบบเลือดนะ ระบบเลือด ระบบน้ำเหลือง ถ้าเส้นตรงนี้ยาวนะ ยาวขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่ มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เลย เส้นนี้นะ อาจารย์ต่อขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่ยาวไง ยังไม่ยาว นี่ เดี๋ยวต่อเป็นสีแดงให้เนาะ ถ้าเส้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โห มั่งคั่งร่ำรวยเลย เพราะเป็น3เส้นที่ ชัดเจนเลย เป็นเส้นตรีศูลที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มีเส้นความสำเร็จนะ มีเส้นมุ่งมั่น มีเส้นความสำเร็จ อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ไลน์แอดอาจารย์นันจะได้ ในราคาพิเศษ คอร์สไหนก็ได้ใน 12 รายวิชาที่เห็นนี้นะคะ สนใจดูเลข7ตัว11ฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์นันมีสมาชิกพิเศษเพียงเดือนละ 80 บาท ท่านก็จะได้รับความรู้ NLP และ Mindset กดสมัครได้เลยค่ะ